ปีดซะก่อน
บีบ
ยังไม่เป่ายังไม่มีสัญญาณ
เหลือใคร มาดับปามา
เดี๋ยวแป๊บนึง ของย่าทำไมน้อยจัง
รอสัญญาณก่อน
เมื่อกี้เราได้ชมการแข่งขัน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายนี้ก่อน
สามหนุ่มสามมุมแข่งกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะเราทราบไปแล้วนะว่าพี่ต่อชนะ
ห้า สี่
นะครับอันนี้สาม
เดี๋ยว
สาม
สาวนะฮะ
สอง
มาสวัสดี
เริ่ม
หนึ่งศูนย์เริ่มมาครับมามา
TC Channel นะครับ ดูการแข่งขันกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เย่เย่เย่อ่ะ
ใครชนะรับสองร้อยนะครับมา
สมอนชาแนลสาวปานกกอกย่าหนิงกกอกนะฮะ
มามา สาวปานย่าหนิงแล้วก็ยายสมอนมา
มีย่าหนิงมี
กินก๋วยเตี๋ยวกัน
มา
เอ่อยายสมอนแล้วก็มีสาวปานนะครับผม
ค่ะวันนี้แข่งขัน
มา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 
โอ้โห
ใครชนะรางวัลนะครับ
ร้อนจังร้อนไหม
ตอนนี้กำลังกำลัง
ใจเย็น
โอ้โห ดูเหมือนว่า
มา
อ้าวนะฮะรอบ
ยายสมอนจะร้อน
มา
นี้สามสาวนะฮะงานนี้
เงินนะ โอ้โห
อ้าวโอ้
สามสาวนะครับ
กินแบบร้อนเงินนะครับผมโอ้โห
ทีมสาวนะครับ ผมว่าใครจะกิน
มามามา
ยายสมอน
นะครับ
มา
นะครับจัดไปครับยายสมอน
ผมนะเอา เอาคำที่หนึ่ง
ๆไม่มันร้อน
คำที่หนึ่ง
สาวปานเริ่ม
สาวปาน
มามามา
โวยแล้วนะครับว่าร้อนนะครับ
เอาแล้วครับ งานนี้
เอาแล้วปะเดี๋ยว
เอาย่าหนิงเอาไม่พูดไม่จาเลยนะครับ
มามา
โอ้โหย่าหนิง
ยาหนิงคำที่หนึ่งผ่านไปคำที่สองกำลังตามมาครับผมเอาเร็วๆครับผมเร็วเร็วเร่งครับเร่งครับเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เจ้าเจ้า
เร็ว
เร็ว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 
เจ้า เงาเงาเงา
เอาเร็วๆสาวปานเร็วโอ้ตะเกียบดิเอาเร็วเร็ว
เอา
อ้าวสาวปานหมดไปครึ่งถ้วยแล้ว
โอ้ซาป้าร้อนร้อนๆเอา
ยายสมอนไม่พูดไม่จานะครับ
โอ้
ผมมองคนอื่นอยู่
แป๊บนึงครับ มาดูมาดูครับพี่มาใครชนะครับเป็นรางวัลจากผมนะครับ
สมอนมอง
เอาละครับผม
มา
คนอื่นแล้วนะวันนี้นะ
ยายสมอนจะช้าต้องเคี้ยวนะครับ
ครับเรามารอดูอาการนะครับ ใครเป็นคนทำ
เออ
เพราะว่าอะไร
กินอย่างเยี่ยงคนร้อนเงินนะครับ
ไม่มีฟัน
เอายายสมองกลืนเลยครับไม่ต้องเคี้ยวครับ
ไม่ต้องเคี้ยวหรอก
มามา
กลืนเลยกลืนเลย
เอาสาบานแม่ลูกอ่อนนะครับ
กลืนเลยกลืนเลยยายส
ผมกำลัง
มามา
มอน
ทำกินเหมือนกับคนร้อนเงินเลยนะครับผมเอา
ระวังเส้นติดคอนะครับผม
เอาละครับผมเร่งกันแล้วครับเร่ง
เออ
speed แล้วครับยายสมอนนะครับ
เอานะครับผม
ยายสมอนตัวผอมนะครับ
โอ้โห
ผมอ่า
ยาหนิง
โอ้
ยกแล้วครับ ผมยก
ยโอ้ยโอ้
ยาหนิง
รถแล้วครับ
ยโอ้ยโอ้ย
ยกไปเยอะเลยยาหนิงกับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สาวปานนะครับผม
อ๋อ สำหรับย่าหนิงนั้นนะครับ ผมไม่ไม่ร้อนเงินเท่าไหร่นะครับ
มามามา
ผมกินไปเรื่อยๆเรื่อย
ไปเรื่อยๆนะครับผม
เร็ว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 
สาวปานเริ่มเผ็ดแล้วตอนนี้นะฮะ
นี่ครับ
สาปาตู้ตู้เร็ว
พอเมื่อกี้ก็ให้
ๆเอาละครับ
ยกกำไร
เร็วเร็วเร็ว
ผมนี่ครับนี่ครับ
ให้แล้วผม
สปานยื้อสู้สปานสู้สู้สมอนสู้สู้นะคะย่าหนิงสู้สู้
เอา ใครจะเชียร์ใครก็
มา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 เร็ว
เอา จัดไปจัดไป
ลุยครับลุยต่อนะครับ
ชามละสองร้อย
เอาเหลือเหลือน้อยแล้วสาวปานเหลือน้อยแล้ว
เอาไหมแบ่งน้ำให้
เอาน้ำหมดนะเอาน้ำหมดเลยนะ
สาวปานปรุงเผ็ดเกินไปหรือเปล่า
มีการแบ่งน้ำด้วยนะครับ
ถ้าใครกินไม่หมดไม่ได้นะคะ
ทำให้กินช้านะครับผม
ต้องเอาทั้งน้ำนะคะยกสดเลย
เออ ก็เลยกินช้านะครับ
ต้องหมดถ้วยนะฮะน้ำต้องหมดด้วยนะครับ
ท่านอื่นก็
แต่ว่าทีมผู้หญิงทำไมกินเร็วเกินยังไม่ได้พอจักนาทีอยู่
โอ้ทำไมกินเผ็ด
ไม่
เอากินช้าๆโอ้โห
แต่ปริมาณน้อย นะฮะ
เอาคุณก็กินเร็วเร็วแท้มันข่อยคือแปดนาทีกันเลย
ก็
สงสัยของใครจะเยอะกว่ามั้งเนี่ย
ของยายเยอะมากเลยเส้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
เร็ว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 
อันนี้คือเป็นคุณเลือกเอง ครับ
น้อยแล้วนะ
เราจะไปโทษใครไม่ได้ครับ
เขากิน
ไม่มีใครบังคับว่าเอาคุณเอาถ้วยนี้นะ
ได้
คุณเอาถ้วยนี้นะ
ตอนนี้ตอนนี้มีโอ้มีโอกาสนะครับ สาวปานกับย่าหนิงนะครับตอนนี้เหลือน้อย
มาเร็ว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  น้ำหมดนะน้ำหมดแต่เอ้ยสับปลาไม่งมาแรงว่ะ
โอ้โห
นี่ครับผมมาแล้วนะครับ
เอ้ย
ผมอันนี้ครับผมทำยังกับคนร้อนเงิน
สาวปานไม่
สับปลามาแรงอ่ะ
ยูทูบไม่ได้สี่เดือนแล้ว
โอ้ยตายแล้วครับผม YouTube ไม่ได้มาสี่เดือนแล้วนะครับผม
ฮะ ไม่ได้เงิน YouTube มาสี่เดือน ก็เลยร้อนเงิน
นะครับ ก็เลยช่วงนี้ร้อนเงินครับผมเอาครับผมยอมยอมเถอะยอมลูกยอมหลาน
เริ่มลุกเริ่มหล
ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมนะครับเอาครับย่านิงไม่ยอมนะ
ยายสมอน
ย่าหนิงโค้ง
ครับ
สู้ๆเอา
สุดท้ายแกยก
ยายสมอน
โอ้ยายสวัสดิ์
ซดได้หมดแน่
อายายสมอน
แล้วแม่นะจะกินมาท่านมูนะ
เอายังยังไม่ยอมแพ้เอาเร็ว
อันนั้นอันนั้นเขาจะว่าอย่าไม่ต้องพูดดูดีครับผม
เร็วเร็ว
ตัวเองกินไม่ทันเพื่อน
นี่นี่นี่เร็ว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 
เอาแล้ว
โอ้
เร็วเร็วเร็ว
ครับผมเอาเงินรางวัลมาแล้วครับผมเงิน
ยตังมาแล้ว
เร็ว
รางวัลมา
น้ำ
เร็ว
แล้ว
ต้องหมด
เร็ว
เร็วๆ
นะฮะ
เร็ว
ครับผม
น้ำต้องหมด
เร็ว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 
เอาละครับใครกินหมดก่อนหยิบไปได้เลยครับผม
เออ
น้ำต้องหมด
ใครกินหมดก่อน
เออ
น้ำต้องหมดถ้วยนะฮะ
หยิบไปได้เลยครับ
มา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 
เอากระดกเลยกระดกเลยยกซดยกซดเอายก
สาวปานจะยก
ยกสดยกสด
ซดเลยเออ
เออ เออ
เอ้ย
มาครับ
เออ
เอ้ยเอ้
เชียร์สาวงาม
เออ
ยเอ้ยเอ้ย
ครับผม
เออ
สี่เดือนแล้วครับมาได้เงินยูทูบ
เร็ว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 
ร้อนจริงๆครับ ร้อนเงินจริงๆครับผมเอา
เอาปลามาแรง
เอามาดิพวกเจ้าเอา
เอาเอาเอามามา
เอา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 
มา
เอาหมดแล้วพวก
เอา
มา
เจ้าเอา
เย
เออเออ
เอา
เออ เออ
้
อีกนิดนึงอีกนิดนึงไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น
เร็ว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 
ไม่ต้องสั่น อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่นชนะแน่นอนอย่าสั่น
เร็วเร็วเร็วเอา เอ้
เออ
เร็วเร็ว
อีกนิดนึง
เอาให้หมดเอาให้หมด
เร็วเร็วเร็ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาให้หมดเอาให้หมด
เออ
เอาหมดแล้วครับหมดแล้ว
เออ
เอาหยิบไปได้เลยครับหยิบไปได้เลย
ตังเลยครับตังเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับครับโอ้โห
เออ ไป
เดี๋ยว
เอา
รับจ้างตั้งครึ่งทั้งทั้งวันเลยได้สองร้อย
เออ นี่ครับ
เอา
กินก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวได้สองร้อยเนาะ
สาปานชนะครับ
โอ
เออ
ยิ้มเงิน้ด้วยได้ตังค์ด้วยโอ้โห
คราวนี้ คราวนี้ เข้ารอบชิงนะครับเพราะผู้
นะครับ
อันนี้เป็นการ
ชนะต่อผู้ชนะเข้ามาชิงกันนะครับเนาะต่อไปเป็นแอดมิน
เอ่อสนุกสนานกันไปนะครับผมนะ
แอดมินรับห้าร้อย
สสำหรับย่าหนิงแล้วก็คงไม่ร้อนเท่าไหร่
ฮะ
เออ
อะไรอ่ะ
แอดมินทำไมจะได้เยอะ
แอดมินกินก๋วยเตี๋ยวล่างห้าร้อย
แอดมิน
ใครชนะใครชนะ
โอ้
ปาถึงว่า
ปาด
เดี๋ยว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 
ฮะ
ถ้าเมื่อกี้บอกว่าห้าร้อยนะ
ฮะ
อ่าอ่า
ไม่
ผมไม่เล่นนะ ผมเอาจริงนะ
ไม่มี
ปลอบใจหน่อยสิ
ปลอบใจเหรอ
เอาเงินปลอบใจยายสมอนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ช่วยปลอบใจ
ยายสมอน ขอปลอบใจ
เอาไม้ช่วยหนึ่ง
อยากกินให้หมดนะ
เอาไม้ช่วยปลอบใจ
ปลอบใจยายสมอนอีกถ้วยหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว เจ้านี่กินว่าด้านมูนี่เจ้าไปสิเอาปลอบใจน้ำมูอยู่ดีโดนี่นะ
เออ โอ้ย
นั่นไงพี่แนนมาแล้ว
โอ้ ปวดโป้
นะตี
ไปเรียกแอดมินมาเลยสิ
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะ
ฮะ
แอดมินมา
เดี๋ยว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 
เยอะ
สองสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแข่งกับแอดมินได้ไหม
เดี๋ยวสองคลิปยังไม่ลงเลยลงก่อน
พักก่อน
พัก
พักก่อน
ผมผมผมไปแข่งกับแอดมินได้ไหม
ก่อนพักก่อนพักก่อน ให้มีโอกาสได้อัพอัพคลิปก่อน
ห้าร้อยอะ
โอ้ไม่ได้ผู้หญิงเราผู้ชายเราไวอะมึงยังกินไหวอยู่อีกเหรอ
ว้ายเมื่อกี้ยังแบบพยาธิยังไม่ขยับเลยเมื่อกี้
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวรออ้ออ้อมันไลฟ์อยู่เดี๋ยวให้อ้อลงไลฟ์ก่อน
อ๋อโอเค
เออเดี๋ยวห้าแอดมินห้าร้อยแข่งกินใครชนะรับห้าร้อย
พยาธิผมยังไม่ขยับเลยเมื่อกี้
โอ้โห
เออ
เนี่ย
พี่พี่
ไอเปี้ยมายังไอเปี้ยมา
ไม่ได้นะครับผม
เปรี้ยวมาตอนบ่ายมั้ง
ได้จะแข่ง
เอายาไอชีด้วยเหรอ
ยาชีเหรอเอ้ายาชีสู้สู้เอ้าเอ้า
ไม่กล้าไม่กล้า
ยาไม่กล้าสู้เขาได้ไงโอ้โห
อ่าย่าไม่ได้แข่งนะฮะย่าไม่ได้แข่งนะฮะ
ครับ
โอ้ฮีฮากันนะทุกคนหน้าบ้านนะเสียงดังถึงหน้าบ้านเลย
หมายตีครับ ใครเมื่อกี้นี้มีฝ่ายชายรับไปแล้วสองร้อยนะครับฝ่ายหญิงรับแล้วต่อไปก็แอดมินนะครับรับห้าร้อยใครจะแข่งลงแข่งได้นะครับ
ครับผมครับ โอ้โห
อ้าวอ้าวตลาดที่ไป
หนูลง
อ้ออ้อลงไหม
นี่ แนนลงแล้ว
เออได้ห้าร้อยแล้วกินกันยืนก่อนนะเออ
มาพี่อา
ลงอีกเอ็นแอนไปไหนล่ะ
แอดมินลงแข่งได้รับรางวัล 500 นะฮะ จากบอสนาทีนะฮะ
อะไรอีก
ฮะ
เดี๋ยวรอลุ้นห้าร้อย
เออห้าร้อยนะ
แอดเบนก็จะลง
แอน
แข่งได้ไหมแม่เบน
ด้วยไหม
ฮะ
แข่งได้ไหมไม่ใช่แอดมิน
ห้าร้อยนะ
อย่าพ่อกินด้วยเจ้าหัน
ฮะ
ถ้าครึ่งชามได้สองร้อยห้าสิบ
อะไรไม่ได้มีใครใครหมดก่อนเนี่ยห้าร้อยแอดมินว่าไงสู้ไหมเนี่ย
โต
เฉพาะแอดมินเฉพาะแอดมิน
อ๋อเฉพาะแอดมิน
ไม่สู้ กินไหมสู้ไหมนี่
เอออ่าโดนตายเปรี้ยวมา
โอเค
ตายเปรี้ยวมา
หนึ่งสองสามนะคะนี่สามสาวจะได้
ทำไมไม่สู้แล้ว กลัวอะไรล่ะ
ห้าร้อย
ย่าแข่งย่าก็แพ้อยู่
สู้สิ
เออต้องสู้ดิ
นี่แหละ
ทีนี้ก็จะเป็นรอบของแอดมินนะครับผม
เออ
รอบต่อไปก็จะเป็นแอดมินของบริษัทมนโอม
ใช่ครับตี
ไม่กินเลยได้
นะครับผมนะ
อ่าต่อไปก็เป็นของบริษัทบนโอมนะครับตีแล้วกิจกรรมนะครับวันนี้นะครับ
โอ้เงินรางวัลที่ห้าร้อยบาทขอแข่งด้วยได้ไหม
แก้เหงานะครับไม่ไม่อยากให้มันนั่งเศร้ากันนะครับ
เมื่อกี้ว่าญาติผมยังไม่ขยับเลยนะ โอ้ยให้แข่งด้วยหน่อย
เออ
นี่ความสนุกสนานนะครับผม
แบบเงินรางวัลมันเยอะขึ้นนะครับผมก็
นะขอบคุณบอสนาทีนะฮะ
ได้ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ให้การสนับสนุนเงินรางวัลแข่งกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวแอดมินพร้อมยัง เดี๋ยวไปลงคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยมา
ไม่ไม่พี่พี่
เออ
เมื่อกี้นี่สองร้อยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ห้าร้อยตอนนี้ช่วงนี้เริ่มร้อนเงินแล้วเนี่ย
อ่าจบห้าร้อยนะ อะไรแอนไม่สู้ได้ไงวะ
เขาตัดสิทธิ์เจ้าแล้วเพราะว่าเจ้าไม่ใช่แอดแอดมิ
เออ
จัดไปสิพี่
นนี่
ไม่ขอขอร่วมด้วยแข่งด้วย
แอน
เออ
หน่อย
พี่นาที
ห้าร้อยเลยนะ
ห้าร้อยนะ
มันไม่ร้อนนี่ถ้าห้าร้อยนี่ร้อนเงินเรียบร้อยแล้วครับ
รู้ไหมเมื่อกินก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อยเลยเป็นไง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะแล้วก็ขอบคุณบอสนาที
รู้รสชาติเลยว่ามันร้อนใช่ไหม
ที่ นะจัดกิจกรรมให้ร่วมแข่งขันกินก๋วยเตี๋ยวนะชิงเงินรางวัลเนาะนะครับ
ไม่ได้เคี้ยวคืนเลย
ผู้ชายพี่ต่อชนะนะครับผู้หญิง
ก็ยังไม่เห็นสาวปาน
ก็คือสาวปานชนะนะครับผม
เออ ไม่ไม่รู้เลยรสชาติว่าอร่อยไม่อร่อย
ให้สาปานไปเถอะสาปานไม่ได้เงินยูทูบมาสี่เดือนแล้ว
โอ้ยยังไม่เหมือนกันเจ้ากับสาวปานนั่นแหละ ไม่ได้สี่เดือนเหมือนกัน
เออ
อ้าวนะฮะสาวปานไม่ได้เงิน YouTube มาสี่เดือนนะฮะก็ได้รางวัลกินก๋วยเตี๋ยวชชนะเลิศสองร้อยแทนนะฮะ
สาปานไปไหนอะ สาปานนะสาปาน ต่อไปแอดมินเตรียมตัวอ่าเตรียมตัว
สี่เดือน
เดือนที่สี่แล้วได้
เออ
เนี่ยตลาดแล้วคนเลยสองคนแล้วทีเนี้ย
เดือนค่ะเดือน
ไม่ตู้อะอะไรวะ
ได้ก็ได้ปลาน้ำค่ะ
อ่ะดีใจกับสาปานด้วยเนาะนะฮะ อย่างน้อยถึงว่าจะไม่ได้เงิน YouTube มาสี่เดือน ก็ยังจะได้รางวัล 200 จากบอสนาทีนะครับผม นะฮะอ่ะสาปานรู้สึกยังไงบ้างได้รางวัลวันนี้
ดีใจดีใจมากเลยไม่คิดว่าจะได้นะ
อืม ครับ
เก่งมากเลยพี่ปาน
นี่ได้ตั้งสองร้อยเลยนะนี่
เออ
วันรับจ้างทั้งวันได้เพิ่ม
สาวปาน
ฮะ
สาวปาน
รับจ้างทั้งวันได้เท่านี้แหละเพิ่มอีกห้าสิบบาทก็ได้สองร้อยห้าสิบ
จริงเหรอ
ค่อย
เอาจริง
อ๋
คิดว่าค่อยจะชนะเจ้าอยู่นะ
แดดร้อนด้วยๆเออ
อ
เจ้าชนะค่อยเจ้าเจ้า
คอยเห็นเจ้ากินมาเหลือน้อยคอยกระลำเอือกเข้าไปแล้ว
เออ
โอ้โห
เออ
เลยไม่เคี้ยวเลยบอก
โอ้ไม่เคี้ยวเลยแล้วพอเห็นเจ้ามาเหลือน้อยก็โอ๊ยคอยก็
นั่นแหละเนาะค่อย
เออ
กินดีกว่าทั้งที่เขาก็ว่าจะหยอกจะเชื่อหมอ
อันนี้เอาเอาหมดทั้งน้ำทั้งตอนเลยบอก
จ้ายกถ้วยสดเลยเด้อ
ใช่
ตายตาย
ห้าร้อยเอสมีเอาเลยห้าร้อย
นะฮะอ่ะ มาลุ้นกันต่อนะฮะรอบการแข่งขันของแอดมินใครจะชนะรับ 500 บาทนะฮะ
ห้าร้อยเห็น